คุณผู้ชมครับ คลิปนี้มาแบบไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งตัว แล้วก็ไม่ตั้งอะไรทั้งนั้นเลย คือเราจอดรถที่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ตรงโครงการปลาอยู่เย็นเนี่ย แล้วเราก็กำลังจะไปหาร้านอาหารถ่ายคลิปนะครับคุณผู้ชม ปรากฏว่าผมเหลือบมาเห็นร้านเนี่ย ข้าวต้มแห้งกู้โรค เฮ้ย เลยบอกกับตากล้องว่าน่าสนใจ เอากล้องขึ้นมาติดไมค์เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะลองแวะเข้าไปสดๆดูเลยว่าข้าวต้มแห้งกู้โรคเนี่ยมันเป็นยังไง
เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้ เจด้วย ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิว หาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ สั่งได้ทาง Shopee หรือ add ไลน์
ดีเลยคุณมานี่มานี่ ผม
ครับ
ขออนุญาตนั่งเจ้าของร้านป่ะ
ขออนุญาตนะครับผม ใช่ครับ
นั่งก่อนเลยนั่งก่อนเลยทำไมถึงชื่อข้าวต้มแห้งกู้โรคคืออะไรอ่ะ
ก็คือตอนร้านเนี้ยครับมาจากตอนที่โควิดระบาดหนักอะครับผมคือเรากู้สถานการณ์จากโควิดอะครับโควิดมาเนี่ยทำให้ร้านใหญ่ในร้านปลาอย่างเงี้ยครับผมส่งผลกระทบคือยอดขายลดลงมากแต่เราต้องเลี้ยงลูกน้องก็เลยมาเปิดร้านข้าวต้มอันนี้เพื่อที่จะให้ลูกน้องมีงานทำอะครับผม
นี่ผมกำลังคุยกับเจ้าของร้านปลาอยู่เย็นเนี่ยเหรอ
อ๋อ ผมเป็นน้องชายครับผม
เป็นน้องชายข้าวต้มแห้งกู้โรคเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นยังไงเพราะพี่ดูจากป้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยมันน่ากินมากเลยไม่เหมือนยังไง
ก็ของผมก็จะมีหมูกรอบหมูเด้งกระดูกหมูครับแต่ทางร้านเราเนี่ยจะเน้นวัตถุดิบที่ ชิ้นใหญ่ครับผมเน้นคุณภาพถ้าเป็นพวกปลาหมึกกุ้งก็จะเป็นชิ้นโตคัดไซส์มาแล้วครับผมถ้าลูกค้าจะสั่งก็จะเป็นรวมหมูครับผมก็จะมีข้าวต้มแห้งเป็นกระดูกหมูหมูกรอบหมูเด้ง3อย่างรวมกันครับในชามเดียว
ชามเท่าไหร่
89 บาทครับผม
89 บาทชามใหญ่เลย
ใช่ครับ
แล้วอย่างอื่น
ก็จะมีเป็นพวกเกาเหลาปลาเก๋าเกาเหลาปลากระพงครับผม
ที่นี่เป็นข้าวต้มแห้งล้วนหรือมีข้าวต้มน้ำด้วย
มีข้าวต้มน้ำด้วยครับผม
อ๋อมีข้าวต้มน้ำด้วย
ครับ แล้วก็มาม่าก็มีครับหรือว่าหมูกรอบเป็นขีดทางเราก็มีขายเหมือนกันครับขีดละ80ครับผม
วัตถุดิบใหญ่ๆเด้งๆไปเอามาจากไหนอ่ะ
คือเรามีติดต่อกับ คนขายที่ร้านปลาอยู่แล้วครับผมเขาส่งวัตถุดิบเราคือเราก็สามารถคัดวัตถุดิบได้อยู่แล้วครับ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องมาลองละเริ่มต้นชามเท่าไหร่ที่นี่
ถ้าสมมุติเป็นข้าวแห้งหมูกรอบหรือหมูเด้งนี่จะอยู่ที่55 บาทครับผม
หมูอย่างเดียว
ใช่ครับผม
55 บาทจะเป็นหมูกรอบหมูเด้งกระดูกหมูนี่55 ถ้าเอา2หมู
กระดูกหมูครับ ครับผม ซองหมูก็70ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดมา ข้าวแห้งทะเล
ถ้าข้าวแห้งทะเลเราจะใส่กุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลากระพงครับผม
อันนี้รวมทะเล
ใช่ครับผมรวมทะเลครับ ใช่ครับ
120นะพิกัดอยู่ไหนพิกัด
อยู่ตรงเส้นราชพฤกษ์ครับผมตรงข้ามเดอะเซอร์เคิลครับในหน้าร้านปลาอยู่เย็นเลยครับผม
ราชพฤกษ์ เปิดกี่โมง
ตอนนี้เปิดประมาณตอนเที่ยงครับถึง3 ทุ่มครับผม
เที่ยงถึง3 ทุ่มทุกวันนี่ช่วงนี้พักนะผมหิวข้าวพอดีเลยถ้างั้นจัดเลยนะเอาแบบหมูรวมทะเลรวม
ครับผม ครับได้ครับ
จัดมาขอบคุณมากครับเชิญ
ครับ ครับรอสักครู่นะครับผม
ครับผม มาแล้วคุณผู้ชมเอาข้าวต้มแห้งก่อนนะนี่เขามาเนี่ยสามหมูเลยหมูกรอบหมูเด้งซี่โครงนะฮะแต่ข้าวต้มแห้งคือแห้งไงนะคุณผู้ชมมันแห้งเลย คือมันขึ้นอยู่กับความชอบเอาแบบว่าชิมข้าวก่อนนะชิมข้าวก่อนยังไม่ต้องมีอะไรเลย ข้าวหอมเลย อารมณ์ข้าวมันไก่แต่ไม่มันอ่ะ ไม่ต้องปรุงแล้วอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ย โอ้หมูกรอบดีมากหมูกรอบรสมากคุณผู้ชม ผมว่าคุณมาร้านนี้นะคุณสั่งข้าวต้มแห้งหมูกรอบแม่งคุ้มเลยโอ้ยคุณผู้ชมมาแล้วข้าวต้มแห้งทะเล อันนี้ทะเลรวมนะโอ้ยใหญ่จริงนี่ปลาหมึกวงเบ้อเร่อเลยโอ้โหอย่างวงดุริยางค์นะนี่ ใหญ่มากนี่โอ้โหหนวดปลาหมึก นี่ โอ้โหแหลมเลยอย่างนี้แหลมเลยเอ๊ จิ้มก็เด็ด หมูกรอบอะจิ้มอะไรดีที่สุดต้องจิ้มกับตัวนี้ผมบอกเลยกินหมูกรอบต้องซอสตี๋อ้วนเลยคุณผู้ชม จิ้มหมูกรอบนะฟินเวอร์ผมบอกเลยฟินเวอร์เนี่ย เดี๋ยวให้ทางร้านไปลองใช้ โคตรอร่อย เกาเหลามาแล้วคุณผู้ชม เกาเหลาปลากระพง ถ้าอย่างเงี้ย120ว่างก็แวะมาแล้วกัน ของดี ราคางาม ตามมาได้ จากตี๋อ้วนชวนหิว กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวไปติดติ๊กเกอร์หน่อยละ
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 